อุ๊ย คุณพี่วันนี้นินทอดแซลมอนเองอร่อยมาก วันนี้มาเม้าท์มอยเรื่องคลิปที่มีดราม่านะคะ คุณพี่ โพสต์ว่าได้กรีนการ์ดตอนอายุ 24 เนาะ แต่งงานตอนอายุ 23 โอ้ย คนเดือดร้อนเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะคะ คุณพี่ เห็นไผได้ดีก็บ่ได้เนาะ ว่านินเอาผัวแต่น้อย คุณพี่นินเรียนจบปริญญาแล้วนะคะ คุณพี่เรียนจบจากที่ไทยเนาะ คุณพี่ ปกตินั่นแหละมั้ง เรียนจบแล้วก็แต่งงานได้ มาอันนี้จะเล่าสู่กันฟังแบบเพื่อนสนิทให้คำปรึกษากันเด้คุณพี่ ในความคิดของนินนะ ห้ามดราม่าเด้ ผู้หญิงจะสวยที่สุดช่วงนี้แหละ ช่วงประมาณอายุ 18 ถึงประมาณ 30-40 ปีนี่แหละคุณพี่ 20-30 ปีนี่กำลังเป็นสาวเต่งตึงเลย แล้วเราจะมีสิทธิ์เลือกผู้ชายแบบ มีสิทธิ์เลือกทุกรุ่นนะคุณพี่ รุ่นเฒ่า รุ่นแก่ รุ่นเด็ก รุ่นเดอะ รุ่นเดียวกัน เลือกได้เบิด ถ้าเราอายุเยอะแล้วดูแลตัวเองไม่ดี แล้วเราไม่สวยอย่างเงี้ย คุณพี่ เราก็เริ่มหาตัวเลือกยากแล้วเด้ แต่ถ้าคนดูแลตัวเองดี ก็ยังจะพอมีตัวเลือกอยู่
แต่ว่าเด็กน้อยสวยๆ ออๆ เขาโตมาทุกวัน
คิดกลับกันผู้ชายบัดนี้แฮ่งเฒ่าแฮ่งเดทได้เบิด รุ่นลูกรุ่นหลานก็เดทได้ คุณพี่ก็คิดดู ก็เห็นผู้ชายควงผู้หญิงปกติเลย รุ่นไหนเขาก็ควงกัน แต่ผู้หญิงที่ควงผู้ชายหนุ่มๆ ก็อาจจะมีบ้าง แต่ก็บ่หลาย นั่นแหละคุณพี่เอาเก็บไปคิดดูนะคะ
คนที่กำลังหาคู่ชีวิตก็เบิ่งดีๆ นะคะ คันหาดีบ่ได้ก็อยู่คนเดียวก็ดีอยู่นะคะคุณพี่